ตอนนี้โควิด สิบเก้า ยังคงติดอย่างหนัก นะครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้หลังจากวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และการเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครั้งนี้ นะครับ เกิดมาจากการแพร่ระบาดที่หาข้อยุติไม่ได้โดยส่วนใหญ่ประเทศที่กำลังเกิดการแพร่ระบาดใช้หลักการแพทย์เป็นตัวนำในประเทศไทยไม่ได้ใช้หลักการแพทย์เป็นตัวนำในประเทศไทยที่แก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ได้เป็นอันดับหนึ่งของโลกเพราะใช้ยุทธวิธี นะครับยุทธศาสตร์ยุทธการ ที่เรียกว่าการบริหารชั้นสูงในสถานการณ์วิกฤต นะครับเข้าแก้ปัญหาใช้ทุกองคาอพยพในการแก้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจ ประเด็นที่น่าสนใจเรามาเริ่มต้นที่การต่างประเทศกันก่อนนะฮะการต่างประเทศตอนนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจก็คงหนีไม่พ้นเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในแคลิฟอร์เนียนะครับก็ยกระดับการสกัดโควิด สิบเก้า หลังพบผู้ติดเชื้อรายวัน สามหมื่น ราย ในนิวยอร์กจ่อปิดร้านอีกอาหารอีกระลอกหนึ่งนะครับ คนส่วนใหญ่ของแคลิฟอร์เนียต้องอยู่ภายใต้ข้อจำกัดใหม่ๆที่มีเป้าหมายชะลอการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ส่วนนิวยอร์กมีแนวโน้มต้องห้ามร้านอาหารเปิดนะครับให้ <coughs> รับประทานอาหารภายในร่มอีกรอบ นะครับท่ามกลางคำเตือนว่าสหรัฐอเมริกาอาจจะต้องเผชิญกับการแพร่ระบาด อีกระลอกนะครับระหว่างเทศกาลหยุดที่กำลังจะมาถึงซึ่งยอดโควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็ปรากฏว่า ทะลุ นะฮะ เกินหกสิบห้าล้านเข้าไปแล้วนะจะเจ็ดสิบล้าน ตอนนี้ หกสิบเจ็ด หกสิบแปด ล้านเข้าไปแล้ว นะครับแน่นอนนะใกล้เจ็ดสิบล้านเข้ามาทุกทีในขณะที่หนุ่มฟิลิปปินส์นะครับโดนไต้หวัน ปรับเป็นเงินถึง หนึ่งแสน ละเมิดคำสั่งกักโรคโควิดแค่แปดวินาที นะครับชาวฟิลิปปินส์ ผู้เคราะห์ร้ายถูกเจ้าที่ไต้หวันปรับเงินอ่วมอรไทย หลังจากกรณีที่เขาออกจากห้องกักโรคแค่ไม่กี่วินาทีและอยู่ใต้คำสั่งการกักโรค เป็นเวลา สิบเก้า วัน รายงานระบุว่าชายคนนี้เป็นแรงงานต่างด้าว นะครับชาวฟิลิปปินส์นะครับถูกปรับถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ไต้หวัน นะครับราว สามพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งแสน บาท สำหรับการละเมิดการกักโรคนะครับอย่างรุนแรงมันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาไม่กี่วินาที ระหว่างที่เขาอยู่ภายในโรงแรมแห่งหนึ่งในย่าน เกาสงของไต้หวันนะครับเมื่อเดือนที่แล้วขณะที่โรงแรมดังกล่าวถูกใช้เป็นสถสถานที่กักโรคฮะ ออกมาก่อนเวลาแป๊บเดียวนะฮะโดนเลย หนึ่งแสน นะครับ เหตุการณ์ที่น่าสนใจฮะเกิดการกวาดล้าง <coughs> ชุดใหญ่ฮะ ตำรวจฮ่องกงทำเริ่มทำการกวาดล้างและก็รวบอีกแปดนักเคลื่อนไหว นะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากฝั่งสหรัฐอเมริกาและอังกฤษอย่างต่อเนื่อง นะครับหลังจากที่มีการต่อต้านรัฐบาลของฮ่องกง ตำรวจฮ่องกงทำการจับกุมนักเคลื่อนไหวอีกแปดคนนะครับจากการประท้วงต่อต้านรัฐบาลเมื่อปีที่แล้ว ในปฏิบัติการปราบปรามอย่างไร้ความปราณีรอบล่าสุด จัดการกับนัก ขุมกำลังของฝ่ายค้านในเขตปกครองพิเศษแห่งนี้ที่อยู่ภายใต้การปกครองของจีน นะครับเจ้าที่ฮ่องกงไม่ได้เปิดเผยแต่จับกุมผู้ต้องหาไปทั้งหมดแปดคนโดยบอกว่าคนเหล่านี้อายุเพียง ยี่สิบสี่ถึงหกสิบสี่ ปี อย่างไรก็ตามสื่อมวลชนท้องถิ่นรายงานว่า ลียงวองหงนะครับอดีตสภานิติบัญญัติฝักใฝ่ประชาธิปไตยและนักเคลื่อนไหวทางการเมืองรุ่นลายคลามของฮ่องกง ก็เป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่ถูกจับกุมด้วยฮะตอนนี้ก็โดนจับเป็นแถวฮ่องกงก็กำลังเข้าสู่กระบวนการ กวาดล้างอย่างเต็มรูปแบบ ยู เอ็น ตอนนี้ก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับให้ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมเป็นวันเตรียมพร้อมรับมือโรคระบาดสากล นะครับที่ประชุมใหญ่สหประชาชาตินะครับประกาศวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมของทุกปี เป็นวันพร้อมรับมือการแพร่ระบาดสากล นะครับเพื่อกระตุ้นให้ประชาคมโลกนะครับศึกษาบทเรียนจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า และเตรียมพร้อมรับมือสำหรับสถานการณ์วิกฤตด้านสาธารณสุขที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอีกนะครับในขณะที่โจไบเดน นะฮะก็จะเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปก็เตรียมพร้อมเลือก อดีตนายพลนำทัพบุกอิรัก เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับแล้วก็เป็นคนผิวสีคนแรกในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา นะครับผู้บัญชาการกองกำลังแห่งกองทัพบกอเมริกันนะครับนั่งเคียงข้างกับบารักโอบามา นะครับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาขณะนั้นระหว่างการประชุมกองบัญชาการ กลางแห่งกองทัพสหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันสิบสี่ นะครับรอยออสตินซึ่งนำทหารสหรัฐอเมริกาบุกอิรักเมื่อปี สองพันสาม และเติบโตในสาย งานจนก้าวเป็นผู้บัญชาการกองบัญชาการกลางแห่งกองทัพอเมริกันได้รับเลือก จากว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดน ให้เป็นรัฐมนตรีกลาโหม ที่เป็นคนเชื้อชาติแอฟริกันอเมริกันคนแรกในประวัติศาสตร์นะครับ ตาม รายงานของสื่อมวลชนนะฮะของสหรัฐอเมริกาซึ่งหลักนี้ก็เรียกว่า balance of power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจนะครับหลังจากที่คนดำลุกฮือต่อต้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ การให้ ผู้บัญชาการ รัฐมนตรีผู้บัญชาการทหารนะขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคงสะท้อนให้เห็นว่าเขามีการ balance of power หรือสร้างสมดุลของอำนาจได้เป็นอย่างดี ในขณะที่เจ้าชายเฮลี่ทำการฟ้องแท็บลอยด์นะครับกล่าวหาสัมพันธ์กับนาวิกโยธินในอังกฤษ นะครับเจ้าชายเฮลี่แห่งอังกฤษส่งยื่นฟ้อง นะครับเอาผิดหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์ฉบับหนึ่งในข้อหาหมิ่นประมาท หลังตีพิมพ์บทความกล่าวหาว่าพระองค์นะไม่ได้ติดต่อกับ นาวิกโยธินอังกฤษอีกเลยหลังสละ ฐานันดร ยุคแห่งดัชเชสเสด็จไปปฏิบัติภารกิจทางการทหารในอัฟกานิสถานเมื่อปี สองพันสิบสอง และพระชายาเมแกน ดัชเชสแห่งซักเซสนะครับต่างก็ มีการฟ้องร้องเอาผิดกับสื่อมวลชนและปาปารัสซี่ หลายคดีด้วยกัน ล่าสุดมีรายงานว่าทีมกฎหมายของเจ้าชายเฮรี่ได้ยื่นฟ้องต่อศาลสูงสุดเมื่อเดือนพฤศจิกายน เพื่อดำเนินคดีนะครับซึ่งเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ Mail on Sunday นะครับจากกรณีที่สื่อได้ ตีพิมพ์บทความในเดือนตุลาคมว่าพระองค์ทรงขาดการติดต่อกับนาวิกโยธินของอังกฤษ หลังจากที่สละฐานันดรและพาพระชายากับพระโอรสไปประทับที่สหรัฐอเมริกาเมื่อต้นปีนะก็มีการฟ้องร้องเป็นเรื่องของการหมิ่นประมาท นะครับ ในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็มีการเซ็นคำสั่งให้สิทธิชาวอเมริกันนะครับเข้าถึง นะครับโควิดวัคซีนโควิด สิบเก้า ก่อนช่วยเหลือต่างชาตินะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาเตรียมลงนามคำสั่งบริการ ให้สิทธิชาวอเมริกันเข้าถึงวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับของรัฐบาลก่อนที่สหรัฐอเมริกาจะส่งวัคซีนไปช่วยเหลือประเทศอื่นๆนะครับเจ้าที่อาวุโสคนหนึ่งระบุว่ารัฐบาลของทรัมป์มั่นใจว่าสหรัฐจะมีวัคซีนโควิด สิบเก้า เพียงพอกับประชาชนทุกคน ที่ประสงค์จะฉีดวัคซีนในไตรมาสที่สองของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งคำพูดนี้นะดูเหมือนจะมีเจตนาล้างข้อมูลของหนังสือพิมพ์ New York Times ว่ารัฐบาลทรัมป์เคยปฏิเสธ ข้อเสนอของ Pfizer Incorporated นะครับที่จะจำหน่ายวัคซีนให้อเมริกันมากขึ้นกว่าเดิม นะครับเจ้าที่อีกคนเปิดเผยว่าคำสั่ง บริหารของทรัมป์จะนำไปสู่การจัดระเบียบปฏิบัติการของหน่วยงานรัฐบาล ที่อาจจะให้การช่วยเหลือแก่ต่างชาติหลังจากที่สหรัฐอเมริกามีวัคซีนเพียงพอใช้แล้วทั้งนี้ยังไม่ชัดเจนว่าทรัมป์มีเจตจำนงอะไรที่จะต้องออกคำสั่งนะครับสงวนวัคซีนไว้ให้คนในประเทศอ่อนก่อน และดูเหมือนจะเป็น เพียงการตอกย้ำว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า จะต้องเป็นไปตามนโยบายของอเมริกันมาก่อนหรือ American First จำได้ไหมครับหุ้นส่วนผมเคยเรียนไว้ตลอดนะฮะหลัก ที่ทรัมป์เดินอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าหลักชาตินิยม โดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อน ตอนนี้คงชัดเจนนะครับแล้วก็หลักที่เขาใช้เรื่องโควิด สิบเก้า ก็เรียกว่าสงครามไวรัสตอนนี้คงชัดเจนนะ เรื่องวัคซีนโควิด สิบเก้า คงเป็นคำตอบ นะครับว่าอเมริกันต้องได้ก่อนต้องใช้ก่อนใน จีน <coughs> ในรัสเซีย ตอนนี้ก็มีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แต่ไม่ได้ผ่านขั้นตอนที่สามที่สี่ นะครับแต่ในสหรัฐอเมริกาผ่านขั้นตอนที่สี่คือการทดลองในคนหมู่มากเป็นที่เรียบร้อย สหรัฐอเมริกามีวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่สมบูรณ์ก่อนประเทศอื่นๆนะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าสหรัฐอเมริกาเอาโควิด สิบเก้า มาจากไหนล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง ปี ซึ่งผลการพิสูจน์ก็พบว่า โควิด สิบเก้า นั้นเกิดการแพร่ระบาดในสหรัฐอเมริกาและในประเทศฝรั่งเศสก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดในอู่ฮั่นของจีนนี่คือความชัดเจนและผมเคยเรียนไว้ในเชิงงานสังเคราะห์ว่า งานนี้ไม่ได้ไกลนะไม่ใช่จีนหรอกมันเกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกามันเป็นกลยุทธ์ทางการต่อสู้เพื่อหวังชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคราวนี้คงชัดเจนขึ้นมาตามระยะระยะที่ผมเรียนไว้ ในขณะที่ ลอนดอนยืนยันสินค้าข้ามทะเลนะครับไอริชเข้าไอร์แลนด์เหนือต้องผ่าน ด่าน ตรวจศุลกากร นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าลอนดอน นะครับยืนยันนะครับว่าไม่มีการเลื่อน ออกไปสำหรับสินค้าข้ามทะเลไอริชเพื่อเข้าไอซ์แลนด์ นะครับทางตอนเหนือต้องผ่านการตรวจ ตั้งแต่หนึ่งมกราคมปีหน้าจากประเทศอังกฤษออกจากสมาชิกของสหภาพยุโรปหนังสือพิมพ์ The Guardian นะครับสื่ออังกฤษรายงานว่า ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด อังกฤษจะตรวจสอบสินค้าทางทะเลที่ข้ามไอริชเข้าสู่ไอซ์แลนด์เหนือ โดยจะไม่เลื่อนการบังคับใช้ข้อตกลง Brexit นะครับออกไป ในเดือนที่ผ่านมาธุรกิจท้องถิ่นได้ออกมาร้องขอบรรดาผู้นำชาติ อี ยู ให้เลื่อนการบังคับใช้การจำกัดการสินค้าใหม่ๆโดยชี้ว่าพวกเขา มีเวลาเตรียมตัวในการเข้าสู่ระบบใหม่แต่แค่ไม่กี่สัปดาห์แทนที่จะ ทำตามปกติต้องใช้เวลาประมาณ สิบแปด เดือน เหตุการณ์นี้เกิดจากอังกฤษนั้นทำการ Brexit นะครับถอนตัวออกจากสหภาพยุโรป ประเด็นไฮไลท์วันนี้เลยนะที่เป็นประเด็นที่ว่าเสา นะ ประหลาดโผล่กลางทะเลทราย โผล่มาได้ยังไงเป็นอะไรทำไมโผล่มากลางทะเลทราย ตอนนี้ก็รู้คำตอบเรียบร้อยนะครับเสาโลหะปริศนาโผล่มาตามเมืองต่างๆนะซึ่งคิดว่าเป็น UFO นะครับ พบ ต้นที่สี่บริเวณชายอังกฤษเนี่ยก็ปรากฏว่า ตอนนี้ความจริงก็ปรากฏนะสื่อต่างๆนะรายงานเรื่องเสาโลหะสี่ต้น นะครับบน Line of Wight ของอังกฤษ นะครับ เหมือนกับเสาโลหะสามต้นก่อนหน้านี้ที่พบในสหรัฐอเมริกาและก็ในโรมาเนีย อย่างไรก็ตามฮะ ปริศนาของมันน่าจะได้คำตอบแล้วหลังศิลปินกลุ่มหนึ่งออกมาอ้างเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ปรากฏการณ์ดังกล่าว นะครับ Sky News รายงานว่าเสาโลหะลึกลับถูกพบโดยชาวบ้าน รายหนึ่งบนเกาะ Isle of Wight นะครับของชายฝั่งทางใต้ของอังกฤษ นะครับซึ่งต่อมาก็ ทอมดันฟอร์ดนะผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าผมรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับเสาโลหะเร็วๆนี้ ดังนั้นผมจึงนึกถึงมันในทันทีเขาได้บอกกับสื่อมวลชนแบบนั้น ชายวัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับเปิดเผยว่าเขากำลังจูงสุนัขเดินอยู่คู่กับคู่มั่น และน้องสาวตอนเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีบริเวณชายหาดคอมดันของเกาะ ระหว่างนั้นก็พบเสาโลหะสีเงินสูงประมาณ สิบ ฟุต และก็แสงสะท้อน วิบวับ นะครับแล้วก็เจอเสาโลหะสามเหลี่ยมสร้างความฮือฮาแก่ผู้ที่ทราบข่าว ดึงดูดชาวบ้านหลายคนหลั่งไหลไปยังจุดพบมัน คนที่นำมันมาตั้งไว้ที่นี่ก็รู้สึก รู้ดีนะรู้ที่สุดว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ดันฟอร์ดนะครับพร้อมบอกว่าเสาโลหะดังกล่าวถูกนำมาตั้งไว้โดยบางคนต้อง การที่จะล้อเล่น เสาปริศนานะครับดังกล่าวก็โหมกระพือ ข้อสันนิษฐานต่างๆนานานับตั้งแต่ปรากฏตัวตามจุดต่างๆบนทะเลทรายรัฐยูทาห์เป็นที่แรก ตามด้วยนะครับมีการ ทยอยเจอในเสาที่สามนะฮะบน อารัสตาเดโรนะครับรัฐแคลิฟอร์เนีย ทฤษฎีสมคบคิดผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด ไล่ตั้งแต่สันนิษฐานว่าเป็นแผนการตลาดไปจนถึงสิ่งมีชีวิตนอกโลกแม้กระทั่ง กลุ่มศิลปิน The Most Famous Artist นะครับ กลุ่มศิลปินเมือง ซานตาเฟ่รัฐนิวเม็กซิโกออกมาอ้างว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์ดังกล่าว The Most นะครับ Famous Artist นะครับโพสต์ภาพรูปของเสาโลหะบนรถเข็นออกจากเวิร์กช็อป และยังประกาศขายเสาโลหะในราคา สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนบาท อย่างไรก็ตามดูเหมือนทางกลุ่มจะไม่ได้อยู่เบื้องหลังเสาโลหะล่าสุดได้โผล่บนสนาม บนเกาะ Eye of Y นะครับโดยแมนตี้โมผู้ก่อตั้งได้ให้สัมภาษณ์กับ New York Post ว่าตอนนี้เสาโลหะอยู่เหนือการควบคุมของผมแล้ว นะครับ นั่นก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นนะสรุปก็คือว่าก็เป็นเรื่องของศิลปิน นะครับที่ทำภาพนี้ขึ้นมานะบางสื่อก็รายงาน ว่าเป็นเสาเพื่อรณรงค์ที่จะใช้ นะกับ ไฟฟ้า นะครับใช้กับรถไฟฟ้าเป็นเสาที่ไปเติมเหมือนเติมเชื้อเพลิงเติมพลังงานได้ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็เรื่องแปลกๆเกิดขึ้นทั่วโลกในระหว่างนี้นะบางคนก็วิเคราะห์เป็นว่าเป็นเรื่องของ UFO เป็นทฤษฎีสมคบคิดแต่สุดท้ายก็ความจริงก็ปรากฏ เป็นการสร้างโดยฝีมือมนุษย์นั่นเอง นะครับสถานการณ์โดยรวมของโลกตอนนี้โควิด สิบเก้า ยังคงติดอย่างหนัก นะครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้หลังจากวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และการเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครั้งนี้ นะครับ เกิดมาจากการแพร่ระบาดที่หาข้อยุติไม่ได้โดยส่วนใหญ่ประเทศที่กำลังเกิดการแพร่ระบาดใช้หลักการแพทย์เป็นตัวนำในประเทศไทยไม่ได้ใช้หลักการแพทย์เป็นตัวนำในประเทศไทยที่แก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ได้เป็นอันดับหนึ่งของโลกเพราะใช้ยุทธวิธี นะครับยุทธศาสตร์ยุทธการ ที่เรียกว่าการบริหารชั้นสูงในสถานการณ์วิกฤต นะครับเข้าแก้ปัญหาใช้ทุกองคาอพยพในการแก้ คนที่รู้การเมืองโดยผิวเผินก็จะเข้าใจว่าการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า นั้นแก้โดยหมอ นะหลักคิดง่ายๆก็มันยังไม่ป่วยหมอไปทันแก้ได้ไง นะครับนั่นเป็นหลักการบริหารนะหมอก็ไม่สามารถสั่งกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์การบริหารส่วนตำบล สั่งทหารสั่งตำรวจได้ นะครับเป็นภารกิจการบริหารราชการแผ่นดินตามยุทธการที่ชื่อว่าไวรัสพินาศ ประชาชนพ้นภัยนะโดยมีเฟสแรกป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูเฟสที่สองเข้าสู่การพัฒนาเศรษฐกิจปฏิรูปประเทศและการเลือกตั้งท้องถิ่น ในเฟสที่สามต้องนำประเทศเข้าสู่แดนที่เรียกว่าแดนศิวิไลนะ สิ่งเหล่านี้คือปรากฏการณ์ทางการเมือง นะครับที่กำลังเกิดขึ้นเสาปริศนาก็รู้ละตกลงมันมาจากไหนเป็นยังไงมาจากฝีมือมนุษย์โควิด สิบเก้า ยังคงติดอย่างหนักฮะจนมีคนกว่าจะมีวัคซีนเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า ผมก็เคยเรียนไว้แล้วนะครับว่าสุดท้ายจะนำมาแจกหลังการจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาและเรื่องนี้เป็นสงครามที่เรียกว่าสงครามไวรัสมีการแพร่ระบาดเพื่อต้องการขาย วัคซีนให้มากที่สุดซึ่งมีคนมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านคนที่ต้องฉีดวัคซีนนี้ต้องมีอย่างน้อย สามหมื่น สามหมื่น สามพันสองร้อย ล้านโดส นะฮะซึ่งคนละสองโดสโดยประมาณเนี่ยจะต้องฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะฮะเพื่อป้องกันนั่นหมายความว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากที่โควิด สิบเก้า น้อยลงเพราะมีวัคซีนนะสภาวะเศรษฐกิจสังคมและการเมืองก็จะพุ่งสูงขึ้นประเทศไทยก็ได้รับความเชื่อถือหลักคือเรื่องของการท่องเที่ยวหลักรองคือเรื่องของการลงทุนและหลักต่อไปคือเรื่องของการแพทย์นั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรัก